น่าสนใจนะคะเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะทางสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติหรือสวทช
ครับ อืมครับ
กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะได้จัดงานประชุมวิชาการและนิทรรศการ
อืม
European friends to work
อาเซียนอี ยู Science Technology and
together and you know to broaden the perspective
Innovation Days นะคะ สองพันสิบสี่ หรือที่ชื่อย่อว่า
of
STI
the next
Days ขึ้นนะคะก็เพื่อผลักดันความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างภูมิภาคอาเซียนแล้วก็ยุโรปนะคะ
ต่างมามา แต่ที่เขาเนี่ยแล้วก็ดูว่าเป็นประโยชน์ร่วมนะครับ
โดยทางดร.
อันที่สอง
ทวีศักดิ์กออนันตกูลผู้อำนวยการสวทชบอกว่างานประชุมนี้มีทั้งประชุมเชิงปฏิบัติการหลากหลายหัวข้อ
ครับ
แล้วก็นะคะมีปัญหาที่ท้าทายของสังคมโลกปัจจุบันที่เขาได้มีการประชุมกันเช่นเรื่องความมั่นคงทางอาหารสุขภาพแล้วก็การบริหารจัดการน้ำเป็นต้นนะคะรวมถึงการแสดงนิทรรศการจากสหภาพยุโรปค่ะแล้วก็มีการเปิดตัวโครงการ
ความสามารถของเราที่จะ connect ต่อกับภาคเอกชนที่เมื่อกี้อาจารย์พิเชษบอกว่า นะครับ ขอพูดเป็นภาษาไทยนิดนึงนะครับว่าความร่วมมือทางด้านการวิจัย ระหว่าง
Horizon สองพันยี่สิบซึ่งเป็นความร่วมมือในการวิจัยและพัฒนาด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีระหว่างภูมิภาคอาเซียนและยุโรปภายใต้กรอบวงเงินสนับสนุนมากกว่า
ก็จะเป็นตัวอย่างที่เขาทำเพราะว่ายุโรปนี้ก็สร้างโลก ส่วนเรานี้อาจจะคิดแบบชิ้นเป็นหลัก
แปดหมื่น ล้านยูโรในระยะเวลา เจ็ด ปีคือระหว่างพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะซึ่งเป็นการขยายความร่วมมือจากโครงการเดิมนะคะแล้วก็มองไปข้างหน้าอีก เจ็ด ปีมีงานวิจัยที่น่าสนใจสำหรับภูมิภาคอาเซียนรวมถึงประเทศไทยก็คือด้านสุขภาพโรคอุบัติใหม่รวมถึงด้านการเกษตรค่ะ
อืมนะครับข่าวดีว่าไปแล้วนะครับความทันสมัยแต่มาดูเรื่องของป้ายบอกตำนาน